ครับผม สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับอีสานคักโพดเปตองครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามเปตองหมู่บ้านพฤกษา4คลอง3คลองหลวงปทุมธานีครับ อันนี้ก็ เป็นการแข่งขันทีมคู่ครับผม ใช้สกอร์7แต้มเกมครับ ก็ มี ป๋าหวานคู่กับพี่ใหม่ ตาจ่อยคู่กับพี่ยาวครับผม ป๋าหวานเข้าชิดติดแก่นโดนพี่ยาวตีไปซะว่างั้นครับ ให้อยู่ได้ไม่นานครับ เข้าอย่างเงี้ย ป๋าหวานเข้าใหม่ครับ สวยครับผม วันนี้ออกตัวดีครับ แต่ว่าแรงยังมีอยู่ครับ พี่ยาวออกซ้ายไปนิดเดียวครับต้องตีซ้ำ เต็มใบ เอาแล้วครับ ป๋าหวาน ป๋าหวานว่าไงโดนตีไป2 เม็ด เข้าให้เปลี่ยน น้ำหนักเหมือนเดิมครับ เหมือนกับ ชั่งมาเมื่อเช้า ตาจ่อย เข้าเปลี่ยนไหมครับผมมือตีออกหมดแล้ว ยังครับยังเสียหนึ่งอยู่นะครับ อ้าวคุมมาได้1 เม็ดไม่เป็นไรครับ จะโดนเยอะไหมก็ขึ้นอยู่กับพี่ใหม่แล้วครับ พี่ใหม่ไม่ตี พี่ใหม่ไม่ตีตีเปลี่ยนได้แล้วครับผม ลากแก่นไหมเขาเสียหนึ่ง เอาครับ จากที่ได้1 แต้มเปลี่ยนเสียหนึ่งตีเพื่ออยู่รอดโอ้ย โดนถากไปครับผมเสยหัวไป เสียหนึ่งครับ ป๋าหวานออกนำไป1-0ครับผม ยังตึงอยู่ว่างั้นครับ เรามาดูกันต่อ ที่ไม้ที่สอง ป๋าจ่อยจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อน ตกต่ำลูกไม่วิ่งออกข้างครับ น่าเสียดายครับ เปตองครับต้องลูกแรกต้องขึ้นให้ดีครับ ขึ้นดีก็เป็นการกดดันคู่ต่อสู้ ป๋าหวานนี่ เข้าชิดติดเลยนะครับป๋าหวาน สวยงามครับผม เข้าดีไม่เหมือนวันเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เหมือนกับแรงไม่มีวันนี้เข้าดีมากเลย อ้าวออกซ้ายไปนิดเดียว ตีซ้ำ เหมือนเดิมครับ
จ้าจ้าตีเลยตีเลย ตีเลย
เอาแล้วครับพี่ยาวครับบอกว่า ตี เผื่อโดนแก่นออก โอ้ยโดนแก่นจริงๆแต่แก่น เดินไปข้างหน้านิดเดียวครับแก่นไม่ออกถ้าแก่นออกก็เสียแค่1แต้มไม่เป็นไรครับต้องคุมให้ได้ครับผม ตาจอยอ้าวคุมได้1เมตร จะอยู่ นานไหมก็ถามพี่ใหม่ดู ไม่ อ้าวตกตามนิดเดียวนิดเดียวออกซ้ายต้อง ให้เน้นให้เน้นเหมือนเดิมครับจุดเดิม มีโอกาสแล้วครับมีโอกาสตีทำแต้มอย่างเดียว ตีเปลี่ยนอย่างเดียวครับ เปลี่ยนได้1แล้ว ลูกสุดท้ายจริงๆครับ ป๋าหวานเหลืออีก2เม็ด เข้าให้ได้ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ลง
2 2เข้าอีก1ได้ไหมครับขึ้นอยู่กับลูกนี้ ไม่ถึงครับผมได้แค่2แต้ม ขึ้นแซงไปเป็น2-1ครับ เราก็มาชมกันไม้ที่3ครับผม ป๋าหวานครับ จะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อน สวยครับผม เข้าดีจริงๆครับวันนี้ พี่ยาวครับ ตี ยังไม่เปลี่ยนครับ ลูกป๋าหวานยังอยู่ ชิดแก่นอยู่ ตาจอยเข้ามาเปลี่ยนได้ครับแต่ยังอยู่ห่างครับไม่เป็นไรป๋าหวานล่ะ จะเข้ามาเปลี่ยนได้ไหม ตอนนี้สนามค่อนข้างที่จะนิ่มครับเพราะฝนตก ผ่านไป เข้ามาดีตี นิดเดียวครับน้ำหนัก ขึ้นอยู่กับน้ำหนักเต็มใบ อ้าวพี่ใหม่ว่าจะตีไล่ว่างั้น เต็มใบนับ2ครับ เสียงสนั่น หวั่นไหวเลยเมื่อกี้ตาจอยก็เข้ามาได้ดีครับ ว่าจะตีไล่ ว่างั้น เต็มใบติดอีกครับผม3แต้มอยู่ นี่แหละครับ ลูกเปตองครับถ้าพลาดแล้วโดนเยอะ พี่ใหม่จะ อ้าว4แต้ม มีสิทธิ์เข้าเกมเลยนะนี่ครับ เกมครับผม ก็สุดยอดจริงๆครับมือตีครับผมตีไล่พี่ใหม่ครับ ขึ้นอยู่กับ การแก้เกมครับพี่ใหม่ตีไล่มาก็เกมไปครับ ก็เป็นฝ่ายพี่ใหม่กับพี่หวานไอ้ป๋าหวานชนะ ตาจ่อยครับพี่ยาวไปด้วยสกอร์ 7-1 ครับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม